โบว์ เมลดาเป็นที่รักของคนในครอบครัวอาเล็กแค่ไหน ดูได้จากภาพนี้ เป็นคู่รักร่วมช่องที่มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้ได้เห็นกันเป็นประจำเลยล่ะค่ะสำหรับโบว์ เมลดาและอาเล็ก ธีรเดช และล่าสุดโบนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองอาเล็กและน้องสาวอาเล็ก และที่ดูเหมือนว่าโบจะเป็นที่รักของทุกๆคนนั้นก็เพราะภาพเนี้ย นอกจากอาเล็กที่ซบไหล่โบแล้ว น้องสาวก็ขอซบไหล่โบเช่นกัน โดยโพสต์นี้โบได้เขียนข้อความเอาไว้ว่า ผมรู้ผมมันหล่อเกินห้ามใจ หลังจากนั้นก็มีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์อาทิ ขี้อ้อนทั้งพี่ทั้งน้อง ใครขี้อ้อนสุดคะ ขอรักด้วยคนได้ไหม คนเสื้อฟ้าจะสิงร่างน้องโบแล้วครับ น่ารักที่สุดค่ะ ความสุขที่มีกันและกันครอบครัวอบอุ่นที่สุดค่ะ เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ